สวัสดีคุณผู้ชมยามเช้าครับ ผมก้าวหน้าครับกับ seenothing Channel นะครับ ผมจะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมตลาดเช้านะครับ ของอำเภอ ขุขันธ์นะครับ พอดีมาทางนี้ก็เลย จะพามาดูตลาดเช้าว่าคนในท้องถิ่นอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เขาขายอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ ตีสี่ครึ่งนะครับเกือบจะเป็นตีห้า พ่อค้าแม่ค้าเขาก็กำลัง จัดของรอลูกค้านะครับ ลูกค้ากำลังทยอยกันเข้ามาหาของนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ครับเป็นตลาดเช้า ของ อำเภอเขานะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปหมู่บ้านก็ ไปดูตลาดก่อนนะครับว่าเขาขายอะไรบ้าง อืมมีผักชี ผักชีผักบุ้ง
เย่
เป็นอาหารมาจากสวนสวนพื้นครับ พวกผัก ขนม ข่า ผักทองอ่อน
ตรงนู้นแค่ขายแค่สามสิบเองเนี่ยไปเจอ
แตงกวามะเขือ
อันนี้แตง
ขนมจีน ด้วย โอ้ ถั่วไม่จะผัก ผักใหม่ๆนี่เป็นไข่มดแดง ผัก ส่วนมากก็มีแต่ผักครับผักชีผักสวนครัว
นั่งรถเที่ยวลวก
ผักสวนครัวทั้งนั้นแหละครับ มันอาจจะไม่ชัดนะครับว่าตัวนี้ตอนดึก แมลงปีซอน ผัก ปลาร้าประจำ ของดี ของอีสานครับปลาร้ากุ้งปลาร้าจ่อม ผัก คือเดี๋ยวจะซอยนี้ก่อนครับ โอ้ยนี่ปลาร้า ปลาร้าจะเป็นถุงๆเลย กลิ่นหอม ขนม
เบิกโอ้เบิกเบิก
ปลาทูเค็ม ขนมหวาน มะเขือ บวบโอ้ส่วนใหญ่ไม่ได้ผักครับ
เลยปรับกีตาร์บอกกีโอพิโยเดอร์บอก
โอ้โหไก่ ไก่เลือดไก่ อันนี้ก็เป็นพวกอาหารบรรจุถุง อาหารแช่แข็ง ผักพริก ส่วนใหญ่ก็เป็นแต่ผักครับ มีแต่ผัก นี่ขนมเผือกมัน ผัก นี่ พลู หอมกระเทียม
มันไม่อย่างเงี้ยเจ็ดคำเจ็ดคำสั้นละ สองกิโลสอง
นี่ของดีครับ ของดีศรีสะเกษ มาก
อ้าวขายอยู่คือเก่าเลยจ้า
หอมกระเทียม
ไลฟ์สดแล้วเมื่อทุกท่านสงัดจะได้ยิบ
นี่ของดีครับหมาก หมากเยอะครับ ไปทางไหนต่อ เลี้ยวขวา
ไปมือสุดท้ายนั่งเด้อยิ้มหมด
ข้าวโพดผัก หอย เผือกมันสับปะรด ผักสวนครัวเยอะครับ นี่ก็หมาก โน่นไปทางไปทางไหนครับ เดี๋ยวเดินออกไปถนนใหญ่ ส่วนมากก็จะมีผักผักชีผักสวนครัว ทำกับข้าวนี่แหละครับ
ใครจะทิ้งใครวะงั้นเถอะ
ตีสี่กว่ายังไม่ตีห้า โอ้ นี่ซุปหน่อไม้โอ้โหสุดยอด สุดยอด
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ มะระแจ่ว
ครับ
ขอบคุณครับ ในซอยนี้ก็มีครับ ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันนะครับมีผัก ส่วนใหญ่จะมีแต่ผักครับ ของแปลกก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ของแปลกก็มีประจอม โอ้หมู แม่ค้าเขายังตั้งราคาตลาดยังไม่หมดเลยครับ นี่บ้าบิน มีบ้าบินด้วย นี่ครับปลาตังโกทอดรอลูกค้า ปลาตังโกทอดรอลูกค้าใส่ถุงรอนะครับ บางทีก็จะมีรถพวกพ่อค้าเขา เขามา มาเอาใส่รถรถรถพุ่มพวงครับ ถ่าน รสช่อง
ไม่ใช่แกไปแล้วเหรอ
ไข่ ถั่วงอก ถั่วงอกด้วย นี่มาครับมา มากล้วย สิ้นสุด นี่ปลา หมดนะครับ